สวัสดีครับผมวุฒิชัยมานิโชติพิสิทธิ์นะครับโรงงานไคเฮงหลีจักรกลครับ ในปัจจุบันในส่วนของที่จะแนะนำกันอยู่ณวันนี้นะครับก็คือโรงงานไคเฮงหลีจักรกล ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับผลิตสินค้าหลักของเราก็คือผานไถบุกเบิกครับ วันนี้ก็จะพาเยี่ยมชมโรงงานและก็แนะนำสินค้าของเราด้วยครับครับ ครับสำหรับสินค้าของทางไคเฮงหลีจักรกลเรานะครับก็มีมากมายหลายชนิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าชิ้นนี้นะครับหางไถบุกเบิก ตัวนี้เป็นสี่จานนะครับจริงๆแล้วหางไถบุกเบิกของเรา มีแทบจะทุกรุ่นทุกขนาดที่เหมาะสมกับ รถแทรกเตอร์ในบ้านเรานะครับ ถัดจากนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นมาซึ่งสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับในปัจจุบัน ตัวนี้คือหางไถบุกเบิกที่สามารถที่จะสับใบแล้วพลิกกลบเป็นปุ๋ยในตัวนะครับลดการจุดไฟลดการเผาไร่อ้อยนะครับซึ่งก่อมลพิษนะครับและนอกจากนี้การสับกลบยังพลิกเป็นปุ๋ย ช่วยลดการใช้ปุ๋ยไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับสินค้าตัวอื่นๆของเราก็มีอีกมากมายนะครับเช่นหางยกล่องหางขุดมันสำปะหลังเป็นต้นครับ การให้ความสำคัญกับการเลือกวัตถุดิบในการใช้ประกอบสินค้าของเรา โดยเฉพาะสินค้าหลักของเราหางไถบุกเบิก ซึ่งมีหน้าที่ในการไถดินให้มีความลึกมากที่สุด จะต้องรับภาระเป็นอย่างมากซึ่งชิ้นส่วนสำคัญที่รับภาระในการไถดิน นั่นก็คือจานไถครับ สำหรับไคเฮงหลีจักรกลเราในหลายปีที่ผ่านมานะครับเราเลือกใช้จานไถตาแพะจากฝรั่งเศสครับ ซึ่ง คุณภาพของจานไถตาแพะไม่เคยทำให้เราผิดหวังครับ นอกเหนือจากที่เราจะเลือกใช้จานไถตาแพะนะครับในการประกอบสินค้าของเราแล้วนะครับ ไคเฮงหลีจักรกลเราก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายจานไถตาแพะทั้งจานกลมจานจักรหรือจานประเภทต่างๆที่ลูกค้าใช้ในเครื่องมือการเกษตรของเรานะครับซึ่งคุณสมบัติที่ดีของจานไถตาแพะที่เราเลือกใช้มารวมถึงเป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือความแข็งแรงทนทานสึกหรอช้านะครับและไม่บิ่นแตกหักง่ายที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า จานไถตาแพะทุกใบมีการรับประกันสินค้าด้วยครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ ทั้งเครื่องมือของเรารวมถึงเราซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของจานไถตราแพะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก และ ศูนย์ สาม สอง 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 หนึ่ง ห้า เก้า สอง หรือเข้า Facebook นะครับ พิมพ์ไคเฮงหลีจักรกลได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ